สวัสดีครับ จากร้านสระว่ายน้ำเฌอแตมพูลสปานะครับ วันนี้นะครับเราจะมาในหัวข้อเรื่องนะครับ สรุปทุกขั้นตอนนะครับในการติดตั้งสระไฟเบอร์กลาสสระว่ายน้ำชนิดไฟเบอร์กลาสนะครับเป็นสระว่ายน้ำสำเร็จรูปนะครับที่มีคุณภาพดี มีอายุการใช้งานที่ยาวนานนะครับ ราคาถูกคุ้มค่า ในขั้นตอนแรกนะครับ เป็นการสำรวจพื้นที่นะครับที่ต้องการจะติดตั้งตัวสระว่ายน้ำครับ โดยขั้นตอนนี้นะครับจะเป็นการสำรวจเบื้องต้นนะครับ เพื่อกำหนดจุดวางสระและรวบรวมข้อมูลทั้งหมดนะครับ เพื่อนำกลับมาเขียนแบบ 3D ให้กับทางคุณลูกค้าพิจารณาครับ ซึ่งหลังจากคุณลูกค้าได้พิจารณาจนพอใจและตัดสินใจแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดมานะครับ จะเป็นการนัดเซ็นสัญญานะครับ สั่งทำตัวสระว่ายน้ำกันครับ มีการกำหนดจุดวาง fitting ต่างๆนะครับ สีของตัวสระจุดวางห้องเครื่องครับ ซึ่งแต่ละหน้างานเราจะปรับตามความเหมาะสมนะครับ หลังจากเซ็นสัญญานะครับ ก็จะเข้าสู่กระบวนการผลิตครับ ซึ่งโรงงานของเรานะครับ จะเป็นโรงงานที่ทำแบบปิด เพื่อทำให้ตัวสระออกมาสมบูรณ์ที่สุดครับ ทั้งสีและชั้นของเนื้อไฟเบอร์นะครับ จะละเอียดเรียบไม่บวมนะครับ เมื่อเทียบกับโรงงานทั่วไปนะครับ ซึ่งขั้นตอนในการผลิตสระว่ายน้ำนะครับ จะใช้ระยะเวลาผลิตประมาณ 7-14 วันครับ เมื่อผลิตสระว่ายน้ำเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นการ confirm นัดหมายกับคุณลูกค้านะครับ เพื่อทำการเข้าหน้างานนะครับสำหรับการติดตั้ง ก่อนนำสระมาลงนะครับ ทีมงานของทางบริษัทเรานะครับ จะเข้าไปที่หน้างานนะครับ เพื่อเตรียมพื้นที่รอสำหรับการติดตั้งสระว่ายน้ำนะครับ เช่นการขุดดินนะครับ การลงเสาเข็มนะครับ การปรับพื้นที่ต่างๆ เพื่อให้ได้ตามมาตรฐานและการรับน้ำหนักที่ดีนะครับ ที่เหมาะสมก่อนสระจะนำมาติดตั้งครับ เมื่อนำสระว่ายน้ำมาติดตั้งนะครับ ทางเรานะครับจะใช้ระยะเวลาติดตั้งประมาณ 5-10 วันนะครับ ผันแปรตามสภาพหน้างานนะครับ ขนาดของตัวสระนะครับ ซึ่งทีมงานนะครับจะช่วยดูแลให้ทั้งหมดเช่นกันครับ ตั้งแต่ขั้นตอนการติดตั้งนะครับ การบดอัดทรายรอบสระว่ายน้ำ การเติมน้ำนะครับ การทำคานรัดรอบสระเพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวสระว่ายน้ำครับ โดยวัสดุที่ใช้ต่างๆนะครับ ทางเราจะใช้เป็นเกรดที่ดีนะครับสำหรับงานก่อสร้างนะครับ ซึ่งทางคุณลูกค้ามั่นใจได้เลยนะครับ ว่าจะยืดอายุการใช้งานตัวสระว่ายน้ำให้ได้ยาวนานมากขึ้นไปอีกครับ หลังจากติดตั้งสระว่ายน้ำเสร็จนะครับ ทางทีมงานของเราก็จะทำการ training นะครับ หรือสอนการใช้งานให้กับทางคุณลูกค้านะครับ ซึ่งเทคนิคการดูแลสระว่ายน้ำต่างๆนะครับ ทางเราจะสอนให้กับทางคุณลูกค้าแบบกระชับกระชับเข้าใจง่าย ๆนะครับ ซึ่งโดยระบบกรองของเรานะครับที่มากับชุดสระนะครับ เป็นระบบที่ไม่ต้องใช้เทคนิคพิเศษ หรือความเชี่ยวชาญในการดูแลครับ จะมีโหมดในการทำงานต่างๆ ที่ไม่ซับซ้อนนะครับ ดังนั้นทางคุณลูกค้ามั่นใจได้เลยนะครับ ว่าลูกค้าทุกท่านหลังผ่านการ training จะใช้งานสระว่ายน้ำได้ทุกท่านครับ เมื่อติดตั้งเสร็จนะครับ ก็จะออกมาสวยงามแบบนี้นะครับ โดยมีการรับประกันที่ยาวนานให้อุ่นใจถึง 10 ปีครับ หากลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจทำสระว่ายน้ำสวยๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ ทางทีมงานรอตอบทุกช่องทางเลยนะครับ วันนี้บริษัทเชอร์แตมพูลสปานะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ